ลูกลาวันนี้หนูไม่มีเพื่อนเหรอคะสุดหล่อคะ
ให้เสียเวลาเรียนคนเดียว
มา เหรอคะอ๋อ
เพราะถ้ามาหมดก็จะเสียเวลาเรียนกันหลายคน
โอเคหรือว่าจัดคิวมาไหมคะคุณครูคะ
<laughs> ก็ให้เขา ใช่ค่ะจัดคิวให้เขาเสียสละหนึ่งคน
จัดคิว หนึ่งคนมาหนึ่งวัน
มา หนึ่งวัน แต่ว่าตอนเลิกเรียนจะมีนักเรียนมาเพิ่มค่ะ
อืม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 
เพราะว่าให้เขาเสียสละหนึ่งคนก็คือต้องคุยกับผู้ปกครองคุยกับครูประจำชั้นครูประจำวิชาว่า
อืม โอเค
ขอนักเรียนมาหนึ่งคน
ค่ะนะคะ
เพราะว่าถ้าเราจัดนิทรรศการโรงเรียนไม่มีนักเรียนมา มันก็ไม่ใช่นิทรรศการโรงเรียนเนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
ว้าวอุ๊ยยายดีใจมากเลยนึกว่าจะไม่เจอสุดหล่อของยายเสียแล้วนะคะทุกคนโรงเรียนเมืองสุรินทร์ส่งเข้าประกวด <laughs> นี่นะคะคุณครูคะคุณครูมาอ๋อรุ่นพี่เหรอคะเดี๋ยวเราไปจีบรุ่นพี่กัน
อันนี้รุ่นพี่ค่ะนี่รุ่นพี่ หมู่บ้านด่านเจริญค่ะ
กาบเจริญเหรอคะ
ด่าน
ด่านเจริญโอเคเดี๋ยวเราไปหารุ่นพี่กันค่ะ
เจริญ ค่ะ รุ่นพี่อายุ18น้องอายุ 9 ขวบค่ะ
โอเค นะคะ เหรอคะน้องเก้าขวบรุ่นพี่ รุ่นพี่ขาอย่าเพิ่งทอนนิดหนึ่งได้ไหมคุณลูกขาสวัสดีครับสวัสดีครับหนูชื่ออะไรลูกค่ะหนูบอกชื่ออะไร
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อท็อปครับน้องท็อป
ฮะ
ท็อปครับ
ชื่อก๊อฟชื่อในโรงเรียน
ท็อปไม่ใช่
สุภชัย
ได้เรียนแล้ว
ไม่ได้เรียนแล้วอันนี้เป็นรุ่นพี่นะคะเดี๋ยวนี้หนูทอผ้าประจำใช่ไหมลูก
ครับ
กำลังทอลายอะไรเอ่ย
ให้กำลังขึ้นหน้านางครับผม
หน้านางไหนไหนแม่ดูหน่อยสิ
หน้านาง ธรรมชาติ
อ๋อสีธรรมชาติใช่ไหมคะ
ครับผม
ทั้งเครือเลยไหมลูก
เพื่อเลยครับ
อันนี้เป็นสีธรรมชาติจากอะไรคะ
จากข้างครับ
ข้างนะคะทุกคนข้างเพราะถ้าเราเอาผ้าไหมไปทำสีธรรมชาติมันก็จะออกข้างมันก็จะกลายเป็นแดงใช่ไหมลูก
ครับผม
อันนี้เราย้อมกี่ครั้งคะในการย้อมข้างคะ
ข้าง
อืม
ช่างย้อม4-5 ครั้งครับ
4 ถึง 5 ครั้งเหรอคะอ๋อนะคะโอเคอ่ะแม่ไม่กวนละอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับแล้วก็ไป คนมัดหมี่นี่สุดยอดของเราก่อนที่จะได้เป็นผ้าไหมนะคะขออนุญาตนะคะ
ครับ
คุณพี่คะสวัสดีค่ะคุณพี่เป็นคนที่ไหนคะ
สวัสดีครับ ตำบลกระเทียมสังขะครับสุรินทร์
ตำบลกระเทียมสังขะเหรอคะมาในกลุ่มของโรงเรียนเมืองสุรินทร์เหรอคะหรือยังไง
มาในกลุ่มบ้านด่านเจริญครับ
อ๋ออ๋อรุ่นพี่นี่เขาเรียนที่นี่เหรอคะหรือยังไง
ก็
ไม่ค่ะ
มันเป็นซุ้มเดียวกันครับ
อ๋อเป็นซุ้มเดียวกันอืม
คือเราอยู่ซุ้มเดียวกันพี่เข้ามาจากหมู่บ้านด่านเจริญซึ่งทำผ้าไหมโดยเฉพาะซึ่งมีระดับปรมาจารย์คือ
อืม อ๋อ อืมอืมอืม เออ อ๋อนั่นเหรอคะ
ได้ค่ะระดับปรมาจารย์ค่ะ
อ่าฮะนั่นอาจารย์อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
อาจารย์บันเทิงค่ะ
อาจารย์บันเทิงเหรอคะ
ซึ่งใช่ค่ะเนี่ยอาจารย์บันเทิงที่สอนเรื่องการย้อมสีธรรมชาติอะไรพวกืนี้ค่ะ
อ มอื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 ม
อันนี้ก็คืออันนี้กำลังโอบมัดหมี่ค่ะ
กำลังโอบมันมีอยู่อันนี้สีธรรมชาติเหรอคะ
ค่ะ
ธรรมชาติครับ
สีธรรมชาตินะคะเดี๋ยวให้อาจารย์นี่ก่อนเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์อาจารย์หน่อย อาจารย์จะพออนุญาตให้สัมภาษณ์บ้างไหมเนาะอาจารย์คะ โอ้อยู่ใน YouTube อาจารย์ปฏิเสธไม่เลยแหมน้ำตาเปาะเลยนะอาจารย์คะโอ้ <laughs> เอานะคะทุกคนเดี๋ยวให้อาจารย์คุยก่อนเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์อาจารย์นี่ทำมานานหรือยังคะ
ทำนานแล้วครับ
ทำนานแล้ว
ครับ
ทำไมถึงชอบมาทำหมี่บอกดูสิมันเป็นงานผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
มันเป็นงานผู้หญิงครับแต่ว่า ตากับยายกับแม่พาทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
เหรอคะทำมากี่ปีแล้วคะพี่
หลายปีแล้วครับเป็น 20 ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะโอ้โหชอบทางนี้เลย
ก็ทำได้ครับ
เดี๋ยวสอนให้แอดมินด้วยเด้อ <laughs> โอเคนะคะเนี่ย
<laughs> ได้ครับ
ชื่ออะไรเนาะชื่ออะไร
ชื่อบุญทันครับผมว่องไวครับ
บุญทันว่องไว
ครับ
นามสกุลดังนะเนี่ย
ครับ
นี่นามสกุลว่องไวนามสกุลแบบ ทำอะไรให้สังคมเยอะแยะเลย
ครับ
ทำไมถึงรู้เพราะว่าแอดมินเป็นสื่อนะ
อ๋อครับ
<laughs> เพราะว่ามันติดหูเอ๊ะมี เป็นอะไรนะว่องไวมีนะมีคนที่อยู่อันเนี้ยนะ
ครับ
นะคะทุกคนโอเค เราจะได้สัมภาษณ์ท่านไหมเนี่ย
ได้อยู่ครับ
นะคะเดี๋ยวอาจารย์คุยอันนี้ก่อนปีลายผ้าไหมก่อนโอ้โหวันนี้เข้ามาดู20กว่าท่านแล้วนะคะแค่7 นาทีเองนะทุกคนอย่าพลาดนะคะเราจะพาชมผ้าไหมแล้วก็ทำวิถีของทอผ้านะคะทุกคนแล้วก็ ดูการมัดหมี่ด้วยนะคะ เราจะเก็บเป็นช็อตๆให้ชมในไฮไลท์ของเราด้วย พลาดไม่ได้งานไหมสุรินทร์ไหมโลกนะคะทุกคนมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะคะ ทำไมเราถึงว่าสุรินทร์สุดยอดไหมโลกแล้วคะไหมเราไปถึงโอเปกแล้วนะคะทุกคนเนี่ยจะไม่ให้ระดับโลกได้ยังไงนะคะ แล้วเราไปถึงโอเปกแล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เดินก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์อาจารย์นี่ก็ชมมัดหมี่ไว้ก่อนนะทุกคน
ผ้าก่อนก็ได้
ค่ะโอเคค่ะ
ผ้าด้านหลัง
โอเคค่ะไม่จะเอาตรงนี้แล้วก็จะตัดเป็นช็อตไฮไลท์ก่อน
อ๋อครับ
ขอบคุณ26ท่านด้วยกับ1 love ด้วยนะคะขอบคุณน้อง